เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง PANG TV นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Discord ของ Map Meme Defender นะครับ ทาง dev หรือผู้พัฒนาเขาได้แจ้งมาแล้วคร่าวๆนะครับ ว่าวันเปิดเกมยังไม่บอกเขาบอกวันแค่วันลง trailer นะ ก็เขาจะเพื่อเคลียร์ข่าวลือหรือข่าวกระจายแพร่ต่างๆ ทางทีม dev ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ที่เขาบอกไอ้บรรทัดบนนี้นะครับสองอันนี้เลย มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการพัฒนาเกมและไม่มีสิทธิ์ ตัดสินใจใดๆนะที่เขาบอกก็ เฉพาะตัวละครที่เขาบอกจะเอาออกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจมีตัวละครชื่อ ชูโคไซฮิโร่สเปกเตอร์ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า นอกจากนั้นก็สำหรับดีไซน์จากจูสุไคเซนก็ จะเสร็จในเร็วๆนี้แล้ว ผลประกาศวันปล่อย trailer ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ที่เขาปล่อยมาตอนเย็นนะครับ ก็ trailer ที่เขาปล่อยมาก็บอก trailer จะเป็นวันที่ 17 ตุลานะครับ 2568 เวลา 3 ทุ่มนะ ผมไม่แน่ใจว่า จะเป็นวันศุกร์ของเราเป๊ะๆเลยหรือเปล่า ถ้าเผื่อไว้ก็ถ้าอาจแบบเขาต่างกันต่างวันกันเยอะก็อาจจะเป็นวันเสาร์นะครับ เวลา 3 ทุ่ม แต่ไงผมก็ว่าวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มนะครับ ประมาณนี้เลย ติดตาม Discord ได้ เอ๊ะติดตาม trailer ได้ที่ YouTube ของเขาเลยนะครับ ตรงนี้เลย ต่อมาเป็นแบบ ยังไงดีล็อบบี้มั้งเขาโพสต์ถามล็อบบี้ ก็แบบล็อบบี้เก่าก็แบบ ที่ผมหมดไปล็อบบี้เก่าของเขามีโครงสไตล์ดูเหมือนเดิมล็อบบี้ใหม่ก็แบบอยู่ระหว่างพัฒนาดีไซน์ทั้งหมดนะที่เขาบอกก็แบบเขาเหมือนคนส่วนใหญ่เขาชอบดีไซน์ล็อบบี้ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นภาพต่างๆเลยนะ ของ ล็อบบี้หรืออะไรให้ดู นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนต่างๆ อันนี้อันใหม่นะครับ นี่ถ้วยรางวัล ผมก็ว่าเท่อยู่นะ กำลังทำใหม่นะ ผมว่าน่าจะยังไม่เสร็จหรอก ผมไม่แน่ใจว่าเกมเขาจะปล่อยตอนไหนนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเขาก็บอกว่า แบบไหนของล็อบบี้คุณชอบมากกว่า อันนี้ที่เขาบอกไปแล้วล็อบบี้ใหม่ ไม่ทำให้การเปิดเกมล่าช้าแน่นอนเขาบอกนะครับล็อบบี้ใหม่ ไม่ทำให้ เกมเปิดช้าล่าช้าแน่นอน เขาบอกว่าภายในเดือนนี้งั้นแสดงว่าลง trailer แล้วก็น่าจะอีกอาทิตย์นึงน่าจะเปิดให้เล่น อันนี้ความคิดผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวผม ผมเดาล้วนๆนะครับ ลง trailer วันที่ 17 อย่างนี้ใช่ไหม ก็อาจต่อไปปุ๊บอาจอีกอาทิตย์นึงเขาอาจจะเปิดให้เล่นก็คือวันศุกร์ ถัดไปก็คืออาจจะเป็นวันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ 24 ก็ได้ 24 ตุลานะ อันนี้ผมแค่เดานะครับ แต่ trailer มาวันที่ 17 ตุลาเวลา 3 ทุ่มนะครับ ก็จะมีแจ้งประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยยังไงว่า เกมเปิดยังไงหรือว่ายังไง ตอนนี้เกมเขายังไม่ได้บอกว่าเปิดนะครับ เขาบอกแค่ตัวอย่าง trailer เขาจะมาวันที่ 17 เวลา 3 ทุ่มนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีอะไรสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย